ภราดร ปริศนานันทกุลเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับภราดร ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับขออนุญาตหารือกับท่านประธานสัก 2-3 เรื่องครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากราคาพืชผลทางการเกษตรอย่างจริงจังมากเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นั่งฟังเพื่อนสมาชิกในห้องได้หารือหลายพื้นที่มากครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่น้องเกษตรกรได้ฝากผู้แทนมาพูดแทนมาบอกกับทางคณะรัฐมนตรีบอกกับทางรัฐบาลว่าขณะนี้ราคาพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านผมราคาข้าวลดลงเหลือตันหนึ่ง ไม่ถึง 6,000 แล้วครับ 5,700 บางคนขายได้ 5,500 บาทในขณะที่ต้นทุนทางการเกษตรต่อ1ไร่เนี่ยเขาใช้ถึง 6,000 แล้วครับนั่นหมายความว่าขาดทุน เห็นๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนทางการผลิตกับราคาที่ขายได้ก็จึงเรียกร้องให้ทางคณะรัฐมนตรีครับด้วยช่วยหาทางแก้ไขเยียวยาปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงใน พื้นที่ภาคการเกษตรทั้งประเทศ ผมอยากจะฝากท่านประธานถึงคณะรัฐมนตรีให้ช่วยเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับทั้งในมาตรการที่ท่านได้กำลังดำเนินการอยู่นั่นคือไร่ละ 1,000 บาทให้ช่วยเร่งรัดนำเงินมามอบให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่านั้นทราบว่างบกลางในส่วนของงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 157,000 ล้านหลังจากที่ผ่านครม.ไปแล้วในรอบแรก 110,000 ล้านยังเหลืออีกประมาณ 40,000 ล้านเงินส่วนนี้สามารถที่จะนำมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทางการเกษตรทั่วประเทศได้อย่างพอสมควร เปลี่ยนจากการทำถนนมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมมีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับชาว ไร่ชาวนานะครับนำมากราบเรียนท่านประธานนะครับด้วยความ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นความน่าสงสารจริงๆตอนนี้เนี่ยผมลงพื้นที่นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยตอนนี้ขายข้าวได้ราคาถูกมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับไม่เคยมีพี่น้องชาวนาเนี่ย10 กว่าปีที่ผมลงพื้นที่เนี่ยพี่น้องชาวนาจะทุกข์นะครับมากขนาดนี้นะครับที่ได้ราคาข้าวเนี่ยตกต่ำมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะมีโครงการช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยค่าการผลิตก็ดีโครงการประกันรายได้สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ดีก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยขายข้าวได้ราคาต่ำมากนะครับเราก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างที่นำกลับเรียนท่านประธานจึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านก็ เข้าใจ นะครับจิตใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาดีเพราะว่าที่แปดริ้วเนี่ยก็มีเกษตรกรชาวนาเยอะนะครับก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอรรถกรศิริลัทธยากรเนี่ยได้ลงมาดูพี่น้องเกษตรกรชาวนาช่วยค่าปัจจัยการผลิตไร่หนึ่งนะครับสัก 2,000 3,000 นะครับเพื่อให้พี่น้อง เกษตรกรชาวนาได้ลืมตาอ้าปากเพราะตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินเยอะไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาตอนนี้ที่มีราคาแพงนะครับขอใช้โอกาสนี้นำกราบเรียนประธานนะครับให้นำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ช่วยเหลือชาวนาเป็นการเร่งด่วนครับ
ขอให้รัฐบาลครับช่วยเร่งการทำงานของอนุนบขในการส่งเรื่องมาตรการช่วยเหลือไร่ละพันมายังครม.ครับเพื่อรีบอนุมัติเงินช่วยเหลือแก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังที่รอคอยเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้มานานมากแล้วครับเพราะเงินชดเชยดังกล่าวนี้จะมีความสำคัญมากในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนสำหรับการเพาะปลูกข้าวในฤดูกาลนาปีในปัจจุบันนี้อย่างมากนอกจากนั้นครับโปรดช่วยเร่งมาตรการลดต้นทุนและเพิ่มราคาผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะพืชไร่อย่างข้าวข้าวโพดและมันสำปะหลังรวมถึงพืชสวนครับอย่างทุเรียนที่ปีนี้ราคาตกต่ำลงอย่างมากโดยเบื้องต้นครับอาจเปิดจุดรับซื้อในพื้นที่เพิ่มก่อนเพื่อเพิ่มการแข่งขันและป้องกันการถูกกดราคาแล้วจึงหาแนวทางพัฒนาทุเรียนไทยอย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไปครับ
ครับเรื่องพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับมาตรการออกมาแล้วครับว่าจะช่วยพี่น้องเกษตรกรเนี่ย 1,000 บาท500เป็นเงินสด อีก500เนี่ยต้องผ่านแอปของธกส.ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถไปซื้อปุ๋ยหรือไปซื้อ วัสดุต่างๆที่ร่วมในโครงการท่านประธานครับบางคนเขาไม่อยากได้ปุ๋ยครับบางคนเขาไม่มีมือถือที่จะลงแอปครับบางคนเขาไม่มีความสามารถในการที่จะติดตามแอปพลิเคชันต่างๆของรัฐบาลครับทำไมเราจึงไม่ให้พี่น้องประชาชน 1,000 บาทไปเลยครับมีหนำซ้ำนะครับเมื่อรัฐบาลก่อนๆเนี่ยสนับสนุนมากกว่าเกินกว่า10ไร่ครับแต่วันนี้รัฐบาลชุดใหม่ที่พี่น้องประชาชนนั้นมีความหวังเหลือเกินครับว่าจะช่วยทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนได้แต่วันนี้เราช่วยเขาน้อยกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาครับจึงกลับเรียนปัญหาต่างๆผ่านท่านประธานไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ
ผมยศวัฒน์มาภัยสารสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานครับผมได้รับร้องเรียนจากพี่น้องและพี่ป้าน้าอารวมถึง uncle เกษตรกรคนไทยทั้งประเทศครับบอกว่าวันนี้ราคาพืชผลทางการเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคามันราคาข้าวโพดราคาวัวกระบือแล้วก็ราคาน้ำนมดิบอยากจะบอกว่าทุกๆราคาของภาคการเกษตรมันตกต่ำครับวันนี้เขาบอกว่าถูกทุกอย่างครับท่านประธานยกเว้นถูกหวยครับ นะฮะแต่สิ่งที่หวยมันเป็นความเลื่อนลอยครับวันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากที่จะให้รัฐบาลชุดนี้ซึ่งวันนี้เป็นครม.เป็นครั้งที่2แล้วทำงานมา2ปีแล้วสิ่งที่ท่านเคยสัญญากับประชาชนไว้ครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาคการเกษตรนั่นก็คือผมยกตัวอย่างนะครับจากราคาข้าวของรัฐบาลชุดที่แล้วนะฮะข้าวหอมปทุม ราคา 12,000 บาทเมื่อสมัยที่แล้ว ปัจจุบันวันนี้เหลือเพียง 7,000 ครับ ราคาข้าวทั่วไปกขครับ จากสมัยที่แล้ว 7-8,000 บาท วันนี้เหลือ 4-5,000 บาทครับ ราคามันครับจาก 2,000 บาท วันนี้เหลือพันต้นๆครับ และยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ วันนี้ผมจึงจะฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลครับ สมัยนี้ครับคือท่านนายกที่รักษาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่มีครม.ใหม่ครับ อยากจะ ถามถึงนโยบายของท่านครับ ว่าสิ่งที่ท่านเคยพูดเอาไว้ ท่านจะทำเมื่อไหร่ครับ จะทำกี่โมงจะทำวันไหนเวลาไหนครับ ท่านบอกว่าท่านเป็นเพื่อไทยท่านคิดใหญ่ท่านทำเป็นครับ ยาเสพติดต้องหมดไป วันนี้ยาบ้าเกลื่อนเมือง ท่านมุ่งเน้นแต่ไปปราบบุหรี่ไฟฟ้า ผมไม่ปฏิเสธครับว่ามันคือยาเสพติดแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่มีปัญหาดังไปทั้งประเทศคือยามาครับ30 บาทรักษาทุกโรคที่จะยกระดับ ยกยังครับ ยกยังไงยกเมื่อไหร่ยกเวลาไหนครับ แล้วบอกว่าเข้ามาจะลดค่าไฟทันที วันนี้ ค่าไฟครับเขาลดแน่ เพราะเขาต้องปิดทุกอย่างเขาไม่สามารถที่จะทำใช้ชีวิตได้เหมือนปกติครับ รวมถึงราคาพืชผลทางการเกษตรที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ ท่านบอกว่าท่านจะขึ้นยกแผงถ้าท่านได้ ท่านเคยทำแล้วและท่านจะทำอีก 2 ปีผ่านมาแล้วครับ รัฐบาลชุดที่2แล้วครับ และยังจะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ท่านเคยพูดเอาไว้ วันนี้ผมเห็น2อย่าง2 ปีที่ผ่านมา ผมเห็นอย่างเดียวครับ Entertainment Complex ครับคาสิโนครับที่ท่านจะทำท่านศึกษามา2 ปี ท่านบอกว่ามันจะสร้างรายได้ให้ประเทศ จะสร้างงานให้ชุมชน ถามหน่อยครับ แล้วถอนทำไมครับ เมื่อคราวที่แล้ว ถอนนะครับไม่ได้ยกเลิก ภูมิใจไทยบอกว่า ถ้าถอนเราไม่ให้ถอนแต่ถ้ายกเลิกเรายินดีครับ ถ้าท่านพูดแล้วทำไม่ได้ ท่านไม่สนองนโยบาย เหมือนที่ท่านบอกภูมิใจไทยไม่สนองนโยบาย แสดงสปิริตครับ เหมือนที่หัวหน้าผมทำครับ ลาออกเถอะครับ ขอบพระคุณครับ